ชั้นวางติดผนังในห้องน้ำติดตั้งโดยใช้กาวตะขอติดผนังมีแถมมาให้กับชั้นวางติดตั้งง่ายติดแน่นหนาทนทานใช้งานง่ายดีไซน์สวยมีช่องระบายน้ำรับน้ำหนักได้ดีวางของได้เยอะเป็นระเบียบประหยัดพื้นที่ใช้สอยมีสีให้เลือกสองสีราคาไม่แพงสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าค่ะ ชุดถังปั่นไม้ม็อบถูพื้นราคาหนึ่งร้อยหกสิบหกบาทราคานี้คุ้มมากได้ทั้งไม้ม็อบและถังปั่นถังปั่นนี้จะเป็นถังปั่นสองระบบมีปั่นซักและปั่นแห้งส่วนไม้ถูพื้นปรับได้หมุนได้แข็งแรงทนทานและผ้าม็อบทำจากไมโครไฟเบอร์ซับน้ำได้ดีมากราคานี้บอกเลยคุ้มสุดๆและยังแถมฟรีผ้าม็อบอีกหกผืนด้วยสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าค่ะ วันนี้เราขอแนะนำถังใส่ข้าวสารราคาประหยัดกล่องใส่ข้าวสารขนาดใหญ่ความจุสูงใส่ข้าวสารได้ถึงสิบห้ากิโลกรัมมีฝาปิดแน่นกันความชื้นกันแมลงและกันฝุ่นดีไซน์เรียบง่ายพลาสติกหนาไม่แตกหักง่ายแข็งแรงทนทานมีให้เลือกสองขนาดสินค้ามีคุณภาพราคาประหยัดสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าค่ะ กระจกตั้งโต๊ะกระจกแต่งหน้าสไตล์มินิมอลรูปทรงสวยน่ารักแข็งแรงทนทานดีไซน์เรียบง่ายหรูหราใช้งานได้ง่ายหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาราคาไม่แพงมีให้เลือกหลายแบบหลายขนาดสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าค่ะ เราขอแนะนำแผ่นรองพื้นรองเท้าเนื้อนุ่มและซับแรงกระแทกได้ดีสวยทนทานใส่สบายเท้ามากเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องเดินทางเป็นประจำมีสีให้เลือกสี่สีมีขนาดให้เลือกห้าขนาดราคาไม่แพงสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าค่ะ